วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแต่งทรงพุ่มเตี้ยกันนะคะ อันนี้เป็น Giant Yellow นะคะ ลูกใหญ่สีเหลืองนะคะ แต่ว่าเขาเป็นทรงพุ่มสูงแค่ประมาณระดับอกนะคะ ไม่ไม่ถึงอกด้วย เลยเอวมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะไม่เอาแขนงออกเยอะนะคะ แต่ว่าใบล่างๆที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะ ที่มันอยู่ต่ำๆนะคะ เนี่ยแมลงมันจะชอบวางไข่ใต้หลังใบนะคะ อ่า แล้วก็เด็ดออกนะคะ ทำความสะอาดให้เขาโล่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวที่แบบจะเด็ดใบทิ้งนะคะ ถ้าดูว่าใบมันไม่สวยแล้ว ดูว่ามีเชื้อราหรือทรงมันแปลกๆแบบไม่น่าไว้ใจก็เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้แขนงเราจะเด็ดยังไง ถ้าแขนงเขาต่ำนะคะ แขนงเขาต่ำเราก็เอาแขนงออกก็ได้ หรือถ้าช่อแขนงเนี่ยมันเยอะขนาดเนี้ย เราก็เลือกที่มันสมบูรณ์เอาไว้ อันไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็เอาออกนะคะ สับหว่างไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อนข้างดกมากเลยนะคะ นี่สลับเขาบ้างนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ผูก ก็ไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาดูอีก อ่ะ ตรงนี้เริ่มห่างแล้ว เราก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ สำหรับทรงพุ่มเตี้ย แต่ข้างล่างถ้ามันดกเกินอย่างนี้ก็คือดูว่าอันไหนมันไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็เอาออกบ้าง ถ้ามันถี่ๆแบบเมื่อกี้นะคะ ก็ทรงพุ่มเตี้ยก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเขามีลูกแล้วต้องผูกลูกให้ดีนะคะ เพราะว่าลูกเขาใหญ่นะคะ ใครที่ซื้อใจแอนจากเราไปนะคะ ลูกเขาค่อนข้างใหญ่ ถ้าผูกไม่ดีกิ่งหักนะคะ อันนี้คือลูกจะดกมากนะคะ เนื้ออร่อยนะคะ นุ่มๆ เนื้อเขาจะนุ่มๆแต่ไม่เละนะคะ นี่ก็เทคนิคในการแต่งมะเขือเทศทรงพุ่มค่ะ